รอบนี้ไม่มีน้ำตาลเหมือนขนมขี้มอดเลยอะแต่ขี้มอดไม่ใช่อย่างนี้ขี้มอดเป็นผงๆเพราะว่ามันไม่ใช่ขี้มอด
ไม่มี อ่า
แต่มันคืออะไรไม่รู้
เคยเห็นกล่องสีดำแดง
เฮ้ยเป๊ะ
จริงนี่
อืมเคยกินแต่ว่าไม่กลืน
มันคือทอฟฟี่ที่เป็นรูปไม้ๆขาวๆอ่ะขาว ขาวคาราเมล
ตุ๊บตามเคยกิน
นั่นแหละอันเนี้ยแหละ
แต่ไม่รู้ชื่อให้ทายก็นึกไม่ออก
สวัสดีค่ะพี่หน่อยค่ะ
สวัสดีค่ะขวัญค่ะ
สวัสดีค่ะก็ค่ะ
เกมวันนี้นะคะง่ายๆเลยสั้นๆง่ายๆปิดตาทายขนม
โอ้โหจ้ะ
เฮ้ย
โอเคถึงว่าให้มีนี้
ใช่เราหามาทั่วทุกสารทิศปิดตา
อ่าฮะ
ชิมปุ๊บบอกรสชาติก่อนนิดนึงแล้วก็ตอบออกมาว่าคืออะไรพี่ขวัญเซียนเรื่องกินอยู่แล้วไปมา
อ่าฮะ
มันไม่ใช่หรอกไอ้ขนมธรรมดาเพราะว่ากลัวอะไรเอาแปลกๆมาให้กินน่ะ
ความอร่อยของขวัญไม่ได้หรอกค่ะเพราะว่าขวัญเชื่อถือไม่ได้
อ้าว
เขาลิ้นจระเข้ไงเขากินทุกอย่างได้หมด
อ๋อหรือ กินทุกอย่างได้
แล้วพี่หน่อยบอกว่าอย่างพี่ขวัญนะยังไงก็แพ้
มันก็ไม่แน่หรอกคนเราอ่ะ
โอ้ยเรื่องของกินไม่ต้องมาพูดกับพี่หรอกพี่กินได้หมด พี่เกิดก่อนขวัญพี่กินมาเยอะกว่าขวัญ
มันเป็นขนม
คราวนี้ชนะชัวร์แล้วชนะพี่หน่อยด้วย
เออ
เอายังคะ
เอาเลยค่ะ
อ๋อพร้อมมากเลย
พร้อมเลย
เอาปิดเลยค่ะ
เอาเลย
พร้อมค่ะ
พี่ก็มั่นใจไหม
ไม่รู้
แชมป์ไว้นะคะ
เรื่องกินไม่ถนัดเรื่องกินไม่ถนัด
มาเริ่มกันที่ขนมแรกนะคะเอามือมาเลยครับ
เอามือจับเลยค่ะ
เอาวางตรงไหนล่ะเดี๋ยวเคลียร์ตกโต๊ะนะเว้ย
เดี๋ยว พี่แก้ม
พี่จับไม่ได้เหรอ
ได้อยู่
ได้ได้ค่ะ
ขอให้ชิม
เออ หลายสีด้วย
อืม
รสชาติอะคือพี่นึกหน้าตามันออกนะแต่พี่ไม่รู้ชื่อมันอะเรากินตั้งแต่เด็กๆอะร้านขายขนมตอนเด็กๆเลยล่ะ
มัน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 หวานหวานมีน้ำตาลโรยเคยกินอ่ะ
อ่ะ
แต่ชื่ออะไรไม่รู้
คือมันเหมือนขนมโก๋แต่มันก็ไม่ใช่ขนมโก๋อะแต่กลิ่นอะมันใช่อ่ะ
เคลือบด้วยสีขาวๆอะ
อ่า
แล้วข้างในเป็นอะไรก็ไม่รู้แต่ก็อร่อยดีหวานด้วย
ไม่ค่ะมันเป็น ขนมโบราณนะรอบนี้ไม่มีน้ำตาลเหมือนขนมขี้มอดเลยอะแต่ขี้มอดไม่ใช่อย่างนี้ขี้มอดเป็นผงๆเพราะว่ามันไม่ใช่ขี้มอด
เอ้ย
อ๋อ
อ่า
แต่มันคืออะไรไม่รู้
โอเค
แต่ไม่รู้ชื่อให้ทายก็นึกไม่ออก
คือมันจะเป็นแป้งขาวๆแล้วก็ข้างล่างอ่ะมันนิ่มๆอ่ะ
มายืนยันคำตอบค่ะ
อะไรวะเนี่ย มันไม่ใช่บ้าบิ่นมันไม่ใช่บ้าบิ่นแน่นอน
ตอบเลย
อืม
ขนมขาว
ขาวมา
ยืนยันเป็นคำตอบสุดท้ายนะคะ
อ่ะขนมขาวจ้ะ
ผิดค่ะ
เออเพราะไม่รู้ชื่อ
ถ้าพูดชื่อพี่ก็อ๋อเลย
เอา
ขนมโก
เออ
<laughs>
ใช่
เออโอ้
กินต่อไป
อะไรวะเนี่ย ไม่รู้อ่ะไม่รู้อ่ะตอบบ้าบิ่นก็ได้อ่ะ
อ่ะ
แพ้พี่ฝัง
มันไม่ใช่บ้าบิ่น
ผิดค่ะ
ขนมโก๋แล้วกันอะ
ถูกต้องนะครั
เอาถูกเหรอ
บ นี่ไม่ใช่
ใช่
ใช่
โหอะไรวะเนี่ย
ห้ามเอามือไปแตะนะเพราะคนอื่นต้องกินเอง อืม อืม
อันนี้ง่ายง่ายกว่าข้อที่แล้วอีก
จิ้มยัง
จิ้มแล้ว
เหมือนมะขามเอ้ยยังไม่ได้กิน หวานอ่ะหวานหวาน
อืมเป็นมะพร้าวค่ะ มันก็หวานมันหมดอะค่ะขนม กลิ่นมันก็รุนแรงนิดนึง ใส่นมแมวเยอะไปหน่อย มะพร้าวมะพร้าวมะพร้าวเอามาคลุกกับไอ้เนี่ยแล้วก็เอาไปอบอะ
อื
อ่า
ม
นี่จะบอกนะว่าเอาขนมโบราณมาทั้งหมดเลยอ่ะ มันเป็นมะพร้าวแล้วมันมีกลิ่นหอมของนมหนูมั้งเขาเรียกนมอะไรนั่นน่ะนมแมวปะนมแมวหรือนมหนู
มีชื่อนะ
เราต้องเคยกินแล้วล่ะ
อ่
อุ้ย
แต่เราไม่รู้ชื่อ
า
อีกแล้วอ่ะ
<laughs> มันอยู่ตระกูลเดียวกันนั่นแหละ ไม่ใช่กะละแม
ค่ะ
เหมือนที่ดูละครแต่ไม่รู้ชื่อละครอ่ะอารมณ์เดียวกันเป๊ะเลย
มะพร้าวคลุกเหรอคองแคง
ของแคงคุกอย่างเงี้ยเหรอ
คองแคงคลุกมันเป็นยังไงวะ
อันนั้นเพิ่มให้อีกเอาใหม่มีคำว่าคุก
เออความรู้
อันนี้สุดตัวแล้วได้สุดตัวแล้วค่ะพี่
จะบอกมะขามคุกว่าแล้วก็ไม่ใช่มะขามเนี่ย
เออ
น้ำตาลคุก
น้ำตาลคุกใช่ไหมไม่ใช่เพราะมีห้าพยางค์
ใช่
เอาห้าพยางค์เหรอ
ห้าคำห้าคำห้าคำ
ห้าคำห้าคำอะไรคุกแน่ มะขามหวานคุกเดี๋ยวนะห้าคำใช่ไหม กะละแมก็ไม่ใช่อ่ะ มีคุกด้วยยอม
ให้ตอบหน่อย
คลุกมะพร้าวคลุก
มะพร้าวคลุกค่ะ
อืม
มะพร้าวคุกผิดค่ะ
คล้ายๆเหมือนขนมบ้าบิ่นแต่ไม่แน่ใจว่าใช่หรือเปล่าตอบบ้าบิ่นแล้วกันไอเนี้ย
เป็นไง ผิดค่ะ
กะละแมคุก <laughs> ไม่ใช่หรอกค่ะยอม
อะไรอ่ะ
พี่หน่อยเคยได้ยินไหมหนุมานคุกฝุ่น
เคยได้ยินค่ะ
จริงนี่
อันนี้คือคำตอบ
เคยได้ยินเคยได้ยินเพราะว่ามันเป็นขนมโบราณ
ถ้าเกิดสมมติ
นี่
แต่พี่ไม่เคยได้กิน
เปิดตาคิดว่า ถ้าเปิดตาพี่หน่อยคิดว่าจะตอบถูกไหม
ไม่ถูกค่ะ
ลองชิมก่อนฮะ
อุ๊ยอะไรอ่ะ
พี่หน่อยเอาเป็นชิ้นๆสิ ไปเว้นชัวร์เนี้ย ได้แรงออกพี่ว่าเออได้แรงออก ออก
ไอ้ขนมตัดอะถั่วตัด
มันเป็นแบบถั่ว
แต่มันไม่ใช่ชื่อขนม
แต่มันไม่ใช่ถั่วตัด
ถั่ว ถั่วบด
อ่ะ
มันคือถั่วบด
ถั่วแปบเขาเรียกขนมตุบตับ
เนาะ
อ่าพี่ตอบถั่วตัด
ถั่วลิสงคั่วแล้วก็เอามาบด ใส่น้ำตาลถั่วบด
ตุ๊บตับค่ะ
เออใช่
ตุ๊บตามเคยกิน ตายแล้วเราก็ไม่โบราณพอซะด้วย ไม่มีใครรู้หรอกอันเนี้ยขวัญก็ไม่รู้เฮ้ยไอ้นี่มันเป็น
แรกเกิดเลยโอ้ไม่ใช่
ข้อนี้ไง
ซ้ายซ้ายขวาขวาขวา
ขวา
ข้างหน้าโอเค
อ่า
เป็นแผ่น
พี่ขวัญได้ไป10
ไอเนี้ย มันเป็นหลอดๆนะ
บ๊วย
ไอเนี่ยสีชมพูใช่ไหม
เคยซื้อกินนะแพ็กเกจมันอ่ะมันเป็นหลอดๆแล้วก็เป็นแผ่นๆวางซ้อนๆกัน มันเป็นมะขามค่ะ
ไง
มันเป็นแผ่นอ่ะมันเหมือนเหรียญกลมๆอ่ะ
ที่เป็นประหลอดแล้วก็มีแผ่นเล็กๆเรียงๆเรียงๆใช่ไหม
สรุปคำตอบคือ
บ๊วยบ๊วย
มันคือมะขามมันเหมือนมะขามคุกอะไรไม่รู้แต่เป็นมะขาม
อ่ะบ๊วยแผ่น
ถูกต้องค่ะ
ว้าย
ก็มันเป็นหลอดๆใช่ไหม
ใช่
มันคือบ๊วยเหรอ
ใช่
เคยกินแต่มันแข็งนะ
แข็งมาก ขนมอะไร แข็งมาก
มากอะไรอ่ะกรุบกรับกรุบกรับอยู่นั่นน่ะ ตัดมา
จริงๆพอตัดมาแล้วรสชาติมันจะเหมือนกันหมดเลยนะ
ขนมถั่ว เนี่ยถั่ว แข็งมากถ้าไม่กะละแมก็ถั่วตัด
เนี่ยกลิ่นเนี้ยกลิ่นขนมไม้อ่ะรู้มันออกหวานๆนั่นแหละเป็นน้ำตาลเป็นแท่งๆอะไรเขาทำเป็นไม้ๆอ่ะแล้วเรียกขนมไม้อ่ะ
แข็งมาก
มันเป็นเหมือนท่อนไม้อ่ะ แต่มันสีขาวอ่ะ
มาแล้ว ถูกทางแล้วพี่ก็ถูกทางแล้วค่ะ
ไม่รู้ชื่อไง มันคือท็อฟฟี่ที่เป็นรูปไม้ไม้ขาวๆอ่ะขาว ขาวคาราเมล
เฉลยเลย
ขนมไม้
ขนมไม้พี่หมวย
ไม่รู้จักอ่ะหวานมาก
ใช่ไหม
ถูกต้องนะคะ
ถูกต้องนะคะ
นั่นแหละ
พี่ว่าพี่จะเป็นเบาหวานแล้วล่ะวันเนี้ย
เหม็น
เอาพี่ก่อน พี่ก่อนใจเย็นพี่ก่อนใจเย็น เอาพี่ก่อน
หมดยัง
ยังนั่นอยู่ข้าง
ยังอ่ะ
อะไรวะเนี่ยขนมอะไรของพวกเธอเนี่ย
หน้าเลย
ทำไมมันเป็นผงๆนี้ล่ะขนมขี้หนูป่ะแต่มันไม่หวานอ่ะ
ได้กลิ่นงา ขนมอะไรวะเนี่ย
นั่นถั่วถั่วไหม ข้าวตอก ข้าวเม่า
ข้าวอบเทียน
อ่าโอเคบอกสองพยางค์ตอบข้าวอบเทียนด้วยอ่ะ
ขนมโก๋ตอบไปแล้วเหรอ
ผิด
ขนมอะไรอ่ะ
ข้าวตู
อ๋อ
รู้จักปะ
รู้จักรู้จักข้าวตูรู้จัก
ข้าวต้ม
<laughs>
ข้าวตู้
ถูกต้อง
เย้
เคยกินไหม
อุ้ยพี่ขวัญรู้จัก
รู้จักมันจะออกเป็นสีน้ำตาลน้ำตาลอ่ะ
เออใช่ใช่
เออนั่นแหละ
แห้งๆถ้าเปิดตาตอบได้
เออ เออ
ทำไมชิ้นใหญ่จัง
หนึบมากเลยกินได้ใช่ไหม
โอ้โหอันนี้เหนียวหนึบเลยอ่ะ
อินทผลัมกะละแม กะละแมแต่มันหวานเนาะมะขามกวน
อุ้ยใครคิดทำวะเนี่ยตายแล้วขายได้เหรอวะ
มันเหนียว มันเหนียว มันเหนียว
ดูดิความเหนียวมันอะ เนี่ยเอาไปยาอีเรือได้เลยอะความเหนียวมันเนี่ย เรือรั่วเอาไปแบบได้เลยอะใครจะไปกินวะเนี่ย
กะละแม่จบ
ตังเมอะ
ขนมตังเมเหนียวมันตังเม
เป็นคำตอบที่ถูกต้องค่ะ
เรื่องของเก่าเล่าเรื่องติดตามได้ในรายการจดหมายเหตุกรุงศรีค่ะ
สมัยก่อนเขาจะมีปั่นจักรยานนะคะแล้วก็เราก็ต้องปั่นปั่นแล้วก็ตัดอะตังเมนั่นแหละถูกละ
หนูไม่ทันจริงๆพี่ทันไหม
คนขี่อะปั่นจักรยานขาย
เอาหยิบเลยหยิบเลย
เอ้ยทำไมมันน้อยจังวะจะกินรู้ไหมเนี่ยขนาดเยอะๆยังกินไม่รู้เลยโอ้ยเรื่องของกินไม่ต้องมาพูดกับพี่หรอกพี่กินได้หมด
สุดท้ายแล้วใช่ไหม
สุดท้ายแล้วค่ะ
หมากฝรั่งไหม
หมากฝรั่งบุหรี่อ่ะ มันก็เป็นหมากฝรั่งอ่ะ
มันเป็นเยลลี่มันเป็นมะนาวมันเป็นมะนาวมันเป็นอะไรสักอย่างอะใสๆเหมือนเยลลี่
มันเหมือนตอนเด็กๆอะที่มันเป็น ซองเหมือนซองบุหรี่อะสีแดงดอกมะลิ
มันมีเป็นขุ่นๆด้วยอะ
โอ้รู้
จะ
มันมีหลายสีนะไอ้แบบเนี้ย
ถึงขนาดนั้นนะ
มันเป็นหมากฝรั่งด้วยปะ
เคยเห็นกล่องสีดำแดง
เฮ้ยเป๊ะ
จริงนี่
เป็นหมากฝรั่งเคยกินแต่ว่าไม่กลืน
ขนมมันเป็นขนมเยลลี่นั่นแหละ
ขนมเยลลี่นะขนมเยลลี่สีขาวใสๆ
มันเป็นหมากฝรั่งใช่ไหมใช่ไหม
ถูกต้องค่ะ
แต่เหมือนหมากฝรั่งเลยมันเป็นหมากฝรั่งค่ะเนี่ยมันไม่ละลายหมากฝรั่ง
โอ้โห หนูเชื่อแล้วว่ารุ่นพี่ก็จริงๆ ถูกต้องค่ะ
เย้
เปิดตาได้เลยค่ะ
หวาน
หวานแสบคอมากค่ะ
หวานค่ะ
น้ำหมดไปกี่ขวดก็ดูเอานะคะ
ก็เราชิมนิดเดียวไงเราไม่ได้ไปกินเป็นให้มันอิ่ม
ไม่ขวัญ ก็ชิมบางทีขวัญไม่ชิมนะขวัญคายทิ้งด้วยพี่พอมันแตะลิ้นไปคือขวัญไม่กินขนมหวานพวกนี้ไง
เลย
เอาพี่ขวัญ
หุ่นขวัญนี่อ้วนเพราะของคาวล้วนๆ
พี่ขวัญค่ะ
ค่ะ
อย่าบอกว่าเอาขนมที่เหลือมาให้น่ะ
โอ้
เป็นขนมเราก็คิดว่าเฮ้ยมันต้องเป็นแบบ
อะไร
ไม่ขนมปังก็เป็นขนมกรอบๆเราไม่เคยคิดถึงขนมไทยโบราณขนาดนี้
อ๋อ
ได้แก่
ตังเม
เนี่ยแตงเมฝากช่องแสนดีมีสุข Channel ด้วยนะคะแล้วก็กดติดตามกดไลค์ด้วยนะครับ
พี่ก๊อฟ พี่ก็ลั่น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  พี่ก็ต้องทำอย่างนี้
อ๋อโอเค
เดี๋ยวรอบหลังให้พี่หน่อย
ไอ้ขนมพวกเนี้ยที่พี่โตมาที่ว่าไม่ชอบกินอ่ะเพราะว่าตอนเด็กยายเอามาให้กิน
ใจเขาได้
อ่า
เออเขาโตมากับยาย
ยายเพราะว่ายายเขาขายของคาว
อืม
ก็คุณยายซื้อให้ซื้ออะไรเราก็กินอย่างนั้นไงเขาก็ซื้อขนมแบบพวกนี้มาให้กินเราก็กิน
เออ
อ๋อ
เขาโตมากับยายค่ะ
มากับย
เออ
พี่หน่อยโตมาพี่หน่อยก็เจอโดนัทแล้วอะค่ะ
าย นี่